คลิปนี้มีสปอยอย่างจังหนับจังหนับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสรุปเรื่อง lookism ช่วงแรกๆแบบ เข้าใจยากและรวดเร็วมากๆเลยนะ หรือช้าว่าไม่รู้แต่แต่เข้าใจยากนี่สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ งั้นมาเริ่มดีกว่า เริ่มต้นมาที่ตัวเอกอย่างพักยองซอกเป็นชายตัวอ้วน เตี้ยโดนบูลลี่อยู่ที่โรงเรียน จากนั้นแม่ก็ผ่านมาเห็น แม่ก็ผ่านมาเห็น จากนั้นแม่ก็บอกว่าพวกเด็กเปโรดมาทำอะไรลูกฉันลูกฉันลูกฉันไม่คนดี จากนั้นพักยองซอกก็เป็นส้นเท้าอะไรก็ไม่รู้ เกิดอาการอับอายขึ้นมา ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไล่แม่ตัวเอง แต่หลังจากนั้นตอนหลังกลับบ้าน แม่ยองซอกก็บอกว่า
ให้ยองซอก ย้ายโรงเรียนเถอะลูก เรื่องเงินแม่จัดการเองได้สบายมาก
จากนั้นพักยองซอกก็เกิดอาการสำนึกผิด จากนั้นก็ย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่โซล หลังจากมาโซลวันแรกนะครับ ก็คิดว่าไม่คนรู้จักฉันแล้วสบายแล้วไม่โดนบูลลี่แล้ว แต่หลังจากนั้นก็โดนกำปั้นซัดเข้าที่หน้าเลยครับผม จากนั้นก็กลับมาร้องไห้ จากนั้นก็ จู่ๆตื่นมาก็หล่อแบบ handsome handsome boy แต่ก็ตัดจบแบบละครไทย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 